ภูมิ
Mm. Vad?
ไม่ตัวลุมๆมาปั๊บ ไข้ขึ้นเหรอ
Oka, ja. Mamma.
อ้วนไปเอาวิกมาให้หม่าม้าหน่อยไปลูกไป อ้วนเอ้ย
Vad?
เอาลูกเมดิเอาลูกตา medicine มาให้หม่าม้าสิ เอาวิกมาให้หม่าม้าหนูแม่ทาให้น้องก่อนมา หายใจคือกคากคือกคากเนี่ย
Vad ska du göra på?
มันจะเป็นหวัดอีกเพื่อนในตัวเป็น ลุ่มๆบุนี่ปั๊บ
Vad ska du göra på Boba då?
น่าจะเอาลูกตา medicine มาให้หม่าม้าสิ อัน อาการแห่ง ตลกตลกนี่ แม่นปุ๊บปั๊บนี่จะบ่สำบายอีกบ่นี่ กระหม่อมบางแท้ดอกลูก
B.
ฮะ
B.
Mamma,
อะ
vet du vilken gubbe jag vill ha?
เบม
Jag vill ha Boba Fett ju. Så här ser han ut, titta. Titta. Så här ser han ut.
เน่ได้ไงล่ะ
Så här ser han ut.
แล้วแม่ทาให้อ๋อ
Att jag vill ha han gubbe för att du vet att han är prisjägare, han har jetpack, han har vapen, han kan flyga med sin jetpack, han kan skjuta laser med sin hand och
อืม อืม
så.
มื้อนี้อั่นพี่เพชรอั่นไปนอนนำพ่อเพราะว่าอั่นมื้อแลง ยามแลงอั่นย่าแวะมาอั่นกินข้าวนำว่าซั้นเดะ อยู่บ้านพ่อเขา เพชรก็เลยได้ไปกินข้าวกับย่าแล้วก็เลยได้นอนพู้น เพราะว่าพ่อเขาบ่ต้อง เสียเวลาขับมาส่งอยู่นี่อีก มื้ออื่นก็มารับพี่ภูมิ คือเก่าค่ะตอนเช้า อากาศจั่งซี้นี่เขาต้องแฮ่งรับลูกแฮ่งเปียกๆแฉะๆจั่งซี้น่ะ โอ้คันไปส่งลูกนี่ตะละโตนลูกเลยค่ะ แล้วโตนเจ้าของนำ ย่างลากชุดไปเปียกแฉะบ่เป็นตาอยู่ ปั๊บเอ้ย ปั๊บมีอีก10 นาทีนะลูก ปั๊บ ปั๊บเอ้ย ปุ๊บปั๊บ Du har 10 minuter นะ โอเคป่ะ โอเคไหมลูก
โอเคจ้ะ
โอเค
โอเค
โอเคพุ่นฝรั่ง
เมียวเมียว โอ้
อืม
ตา
เขาชื่ออะไร ครกกันเหรอ
อ่า
อ๋อชื่ออะไรนะ
เป้
ครกกันครกว่าเฮียแต่ฮันนะ
โอ้ ป้าป้า
ค รกกะ ครกกะอ๋อ Nej, det är inte krocka, det är papegoja นั่นน่ะเห็นไหมนกแก้วเนอะ มันเรียกกินขี้มูกนะแม่เบิ่งกันน่ะไหนขี้มูกเข้าปากหรือเปล่า เฮียนเอ้ย น่า <laughs> ตกลงไปในหลุมเลยเห็นไหม มาสนใจแล้วช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนของเหียน เหียนสงบไม่กวนใครนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดีเยี่ยม <laughs> เลื่อนเบิ่ง เฮ็ดคือได้เลื่อนเลือกเบิ่งได้ยังนี่ อัน เบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นเลือกเลื่อนไปเบิ่งมาก็เจ้าไปภาษาหยังภาษารัสเซียแหน่ภาษาอาหรับิกแหน่ อัน เบิ่งรูปเอาฟังบ่รู้เรื่องก็หัวตามเอา เก่งคักก็ยังไง อะ เดี๋ยวไปๆกันดิ ขี้มูกแล้วบ่น่ะ เฮ้ยใครอะ ใคร เฮ็ดคือเลยท่าน <laughs> เออมื้อนี้แม่ปูก็สินอนตะเว็นจักหน่อยนะ เมื่อย อากาศเมื่อยอากาศนะคะ อากาศมันเฮ็ดให้เป็นตาป่วยให้ ใครอยู่มื้ออื่น มื้ออื่นแม่ปูได้หยุด มื้ออื่นหยุดพักผ่อนสมอง แต่ว่าวันพฤหัสก็มีหนักอีกคือเก่าค่ะ มี เรียนหมดมื้อวันพฤหัส โอ้ย นะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บกัน อืม
Mama.
ฮะ
Mama.
เออ
Chocolate.
เออ